ได้เหมือนกันเราเราเป็นใจมาช่วยคนกลุ่มเดียวกันนะคะ ที่กำลังเดือดร้อนอยู่นะคะ
ครับผมอ่ะ
อ่ะ สำหรับตอนนี้
ค่ะ อ่า ตอนนี้เราต้องดูนิดนึงว่าความคืบหน้าเป็นยังไงแล้ว
อ่าพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
โอ้โหมาแล้วฮะ
ยังไงกันบ้าง
ยังยังเซตกันก่อนเซตกันก่อนเซตกันก่อน
อีกนิดนึงอีกนิดนึงใช่ไหมอีกนิดนึง
อ่ะอีกนิดนึง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่
อ่า
ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ
พี่ต้าพี่พี่ต้าพี่ต้ามีมี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเช้าเรามี
มีสาวหรือสาว
เอ เอฟ มาแล้วเจ็ดคน
มาแล้วหนึ่งสาวหนึ่งสาว
ยังมีอีกหนึ่งสาวนะคะเขาจะมากับปุยฝ้าย
แกมาทำไมในงานเขาเลิกแล้วนะ
เอาจริงเหรอที่สุดยัง
อ่ะเราเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อค่ะ
อ่ะ
เก็บ
วันนี้นี่ไปไหนมาก่อนคะ
ค่ะ ค่ะไปหาหมอค่ะ
เอาไปหาหมอโอ้ยดูสิเห็นไหมยัง
ไปหาหมอใหญ่มานะฮะ
หมอใหญ่คืออาจารย์ใหญ่ไม่ใช่นะคน
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เล่น
ช่วงนี้ช่วงนี้งานเยอะมากงานเยอะมากแต่ก็ติดเจียดคิวมาช่วยงานเราโอ้โห
อ่ะ
ค่ะจริงๆจริงๆไม่เยอะหรอกยังได้อยู่
เออ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่อันนี้ไงคุณมีอะไรนะละครเวทีหรือเปล่า
ได้อยู่ มีละครอ่ามีละครเวที
ใช่ไหม
หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะปุยฝ้ายช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
โอ้
อะไรบ้างตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็มีละครเวทีที่เล่นกับต้อนแล้ว
อ่ะ
เรื่องเรื่องเรื่อง
ก็ เรื่องเอ่อหนึ่งในดวงใจ
หนึ่งในดวงใจ
อ๋อ คุณซีศิวัฒน์หรือเปล่าใช่คุณซีศิวัฒน์
คุณซีศิวัฒน์ด้วย อีกคู่หนึ่งคุณซีศิวัฒน์กับคุณซานิ
อ๋อซอซอ
ดูเข้ากันดูเข้ากัน
อ่า
อ่านะ
มาก
ของปุย
ไอ้คุณอะไรคุณ
ของปุยต้นกับปุยฝ้ายก็คู่
แล้วพี่คิดดูแล้วต้นตัวแค่เนี้ย
อ่า
แล้วหนูใหญ่ขนาดเนี้ย
แล้วก็เป็นครึ่งแล้วล่ะ
เหมือนหนูเล่นเป็นแม่
เดี๋ยวก่อนรู้ได้ไงว่าของต้นไม่ใหญ่
เฮ้ยพี่เดี๋ยวไม่ใช่
ใจใจใจใหญ่ใจใหญ่ใจใหญ่ค่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาแบบ
ได้ใช่โอเค อ่า
ตอนนั้นคิดถึงหัวเข่าเลยนะ
ไม่ใช่หัวข้อใหญ่เหรอคะ
มีเรื่องหัวเข่าอ่าโอเค
อ่ะ แล้วอย่างนี้ยังไงอยากให้อย่างฝ้ายลงพื้นที่ไปช่วยไหมคะ
ค่ะ ก็ยังยังไม่ได้ลงไปเลยค่ะตอนตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ได้แต่ช่วยแบบว่ารับโทรศัพท์แล้วก็ช่วยรับบริจาคสิ่งของแต่ว่าครั้งนี้แหละที่ตั้งใจว่าจากครั้งนี้ที่เราได้มาเนี่ยจะไปช่วยลงพื้นที่ด้วย
อ่า ค่ะ อ่า
อ๋อ
อ่า
ยินดียินดีมากๆค่ะ
เจ๋งมากเลยเพราะฉะนั้นขอให้ฝ้ายเชิญชวนหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่ผ่าน
อยากไปมาก
อ่า
ไปผ่านมาหยุดหยุดเดินเดี๋ยวนี้ค่ะหยุดเดิน
ค่ะ
คนที่เพิ่งเดินมา
หยุดค่ะหยุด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 ห้ามตอนนี้ห้ามเดินห้ามเดินค่ะห้ามเดิน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
หลายคนจะสงสัยว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะคุยฝ้ายเชิญชวนคน
อ่ะเชิญได้
ค่ะตอนนี้นะคะก็ใครยืนอยู่ก็จะสัมผัสได้ถึงเม็ดฝนนะคะตรงนี้ยังเล็กน้อยมากแต่สำหรับหลายๆจังหวัดที่ตกแรงกว่านี้แล้วก็จะมีอุทกภัยมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำเหนือจากเขื่อนนู่นนี่ที่ประชาชนกำลังเดือดร้อน
อ่ะ
เดือดร้อนมาก
อยู่ ค่ะก็อยากให้หยุดกันก่อนนะคะหยุดเพื่ออะไร
อ่ะเพื่อ
หยุดเพื่อแบ่งปันน้ำใจ
บริจาคนะฮะ อ่า
เล็กๆน้อยๆให้คนไทยที่กำลังเดือดร้อนนะคะตอนนี้ทุกคนต้องต้องการทั้งกำลังใจต้องการทั้งกำลัง
เออ
กำลังอะไรอ่ะกำลังกำลังเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะไป
อ่า ทรัพย์หรือหรือความช่วยเหลือต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแรงหรือใจหรือปัจจัย
ใช่
ปัจจัยต่างๆเพราะว่าตอนนี้ก็
ต่างๆ
มันจะมีบางส่วนที่ที่การช่วยเหลือเข้าไปทั่วถึงแล้วแล้วก็ยังมีอีกเยอะมากเลยที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็จะเอาตรงนี้แหละค่ะที่ไปช่วยเหลือทุกทุกคนนะคะยังไง
อ่า อ่า
เดินไปเดินมาแวะทำบุญกันนิดนึงนะคะ
อ่า
ตอนนั้นที่ญี่ปุ่นโดนสึนามิโอ้โหคนไทยช่วยมากเลย
โอ้ใช่ เพราะนั้นตอนนี้เราเดือดร้อนกันเองเราต้องช่วยกัน
ช่วยกัน
ยิ่งกว่านะ
ใช่ ยิ่งกว่านะคะ
ยิ่งกว่านะ
ถูกต้อง
ใครเพิ่งมาใหม่นะคะจอดก่อนนะคะจอดก่อน
หยุดนะคะ
หยุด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 ก่อนนะคะมันไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
หยุดก่อนนะคะ
เอาหยุดจริงๆด้วย หยุดค่ะหยุดค่ะหยุดจริงค่ะหยุดจริงค่ะ
หยุดก่อน
อยากให้มาช่วยน้ำท่วมกันนะคะ ห้าบาท
ตรงนี้ มีหลายจุดเลยมีหลายจุดเลยนะฮะ
ห้าบาทสิบบาทเหรียญบาทห้าสิบตังค์เรารับหมดนะคะ
เลยนะคะ
ใจได้ใจได้นะคะ
วันนี้
ทำความดีไม่ต้องอาย
อ่า
โอ้
ใช่
เห็นไหมแต่ชอบนะบอกหยุดนางก็หยุด
นะฮะ
นางหยุดค่ะหยุดนางหยุดแล้วก็คิดก่อนเอ๊ะฉันหยุดทำไมนะ
ค่ะ หยุดหยุดอย่างเดียวไม่พอค่ะหยุดอย่างเดียวไม่ได้ต้องเดิน
เออ
ต้องใส่ด้วยนะคะ
มาได้ ให้ควักกระเป๋ากันสักเล็กน้อยนะคะ
บอกให้หยุดอีกอย่างหนึ่งฝนนี่มันไม่ยอมหยุด
ไม่หยุดไง
นั่นนะ
เราโชคจริงๆที่มันมาพร้อมเรานะคะ
อ่ะ
โอ้
อ่าโอเคอ่ะ
อ่ะ มาตอนนี้กำลังเซตอยู่นะฮะ
นะคะโอ้ยถึงมาถึงตอนนี้นี่น่ารักมาก ใช่ใช่เดี๋ยววงไม้จะร้องต่อค่ะเดี๋ยวปุ้ยฝ้ายจะร้องสักท่อนหนึ่งไหมคะ
โอ้ท่อนไหนดีคะ
โอ้สักหน่อยดีกว่าเพราะว่า
สักหน่อยนะสักหน่อย
หลายคนอาจจะคิดถึงว่าปุยฝ้ายไม่ร้องเพลงนานแล้วเขาคิดถึงมาก
วันนี้คนอื่นเขาใช้ backing track เขาใช้วงเราไม่ต้อง
อ่า
นี่
เราเอาเขาเป็นลูกเลย
ปุยฝ้ายเอเอ
เขาเป็นล่าเหรอเขาเป็นล่า
ไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นนะฮะ
เออเออเออ
รวมถึงเสียงด้วยไม่ต้องบอก
เฮ้ยว่า
อะไร
ขอสักท่อนละกันหลายคนอาจจะคิดถึงมาก
อ่ะ สักนิดหนึ่ง แย้มแง้มแง้มแง้ม
แย้ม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 
แง้มแง้มฝาโลงเหรอแง้มอะไร
ถึงมากที่สุด
เอ๊ะหรือจะร้องเพลงอะไรดีคะพี่
เสียงเสียง
เพลงลูกทุ่งเหรอคะ
ละครเวทีละครเวที
ไอ้อย่าเล่นคู่กันคู่กัน
เฮ้ย
เฮ้ย ต่อไป เมื่อวานนี้เราไปซ้อมกันนายไม่ไป
อ่าเขาก็ลองมาดูเป็น sample นิดหนึ่ง
นาย
sample
นายได้ซ้อมแต่เราไม่ได้ซ้อมมัน
มากที่สุด
เฮ้ยเรารู้ว่าเราทำได้
ทำได้ทำได้ทำได้
เพลงอะไรเนี่ย
ก็ต้องเพลงเพื่อคุณสิคะ
เพื่อคุณร้องไง
เอาเฮ้ย ทุเรศร้องคู่กันอยู่เพลงเดียวจำไม่ได้มีเพลงเดียวที่ร้องคู่กันอะ
แต่เราก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วหากันจนเจอ
นี่งั้นงั้นเอาท่อนเราขึ้นแล้วท่อนต้นจะต้องต่อท่อนเรา โอเคป่ะจำได้ป่ะ
ไม่ อ้าว
ท่อนเราจะร้องว่าเตือนรำลึกให้นึกถึงคืนวัน
ค่ะเดี๋ยวจะตกเวทีกันนะ
หนึ่ง ซึ่งเราสัญญากันไว้ จึงจึง สาบานว่ามีรักเดียวจะเกี่ยวจะก้อยจะร้อยดวงใจห่างกันแสนไกลไม่คลาย
ตึก
จ้าตึงตึง
โอ้นวลละออ อายไปทำไม
อ๋อเขาใช้เพลงนี้ด้วยเหรอ
อ้าวอ้าวเหรอ
เขาใช้เพลงนี้ด้วยป่ะ
อ้าวมันมันมันคนละเพลงกันเหรอ
คนละเพลง
เพื่อไปได้
เอาละฮะอยากดูจริงๆต้องดูต้องติดตาม
เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องดู
ต้องติดตาม
เมื่อกี้เสียงปุยฝ้ายเพราะมากเลยขอเสียงปรบมือหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เอาปุยฝ้ายพออย่าทำเสียงต้น พูดมาทั้งวันแล้ว
อ๋อ
แหบแล้วนะฮะ
น่ารักอ่านี้
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ปุยฝ้ายจะอยู่กับเราอีกสักพัก
ขอบคุณ
อยู่จนอยู่จนจบอะค่ะ
ใช่ไหม โอ้น่ารักเลยนะประมาณสักตี
น่ารักมาก
ค่ะ
สองเนาะได้
ได้ค่ะ
สอง
พร้อมมาพอดี
เอาเอามาใหม่อ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณมากเดี๋ยวให้ปุยฝ้ายไปนั่งพักผ่อนก่อนปุยฝ้ายเลยค่ะ
ขอบคุณปุยฝ้ายหน่อยฮะอ่า
นี่ นี่คุณคุณทั้งสอง
เฮ้ยมีมีด้วย
เดี๋ยวเราให้ดูอะไรให้ดูอะไรดูด้วย
อะไรอะไร